ซึ่งสำหรับความคืบหน้าในคดีสินบนทองคำของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และถึงแม้ว่าจะได้มีการประชุมภายในและมีการประเมินแนวทางคดีอย่างต่อเนื่องไปแล้ว แต่จนถึงในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน ว่าจะได้ข้อสรุปออกมาเมื่อไร และก็ทำให้คดีนี้ยังคงอยู่ในความสนใจของสังคมอย่างต่อเนื่อง จากแหล่งข่าววงในของวงการกฎหมายนั้นก็ได้มองว่าคดีนี้มีความซับซ้อนที่สูงมาก และเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตข้าราชการตำรวจระดับสูง ซึ่งก็ได้มีประเด็นและพยานหลักฐานจากหลายด้าน ทั้งด้านของเอกสาร เส้นทางการเงิน และความเชื่อมโยงของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้จึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียด นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งแรงกดดันจากสังคม ที่ต้องการความเห็นชัดเจนโดยเร็วที่สุด